สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็มาดูข้อเหวี่ยง หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับตัวนี้นะครับ เป็นข้อ หนึ่ง ร้อยสิบ ไอ Super Cub แต่ว่าความพิเศษนะครับ เป็นก้าน <laughs> ก้านฟอสนะครับลูกค้าส่งมาครับลูกค้าบอกเป็นก้านฟอสนะครับนี่ครับก็ ส่งมาแต่ก้านเปล่านะครับ ไอสลักแล้วก็ลูกปืนนะครับน่าจะเป็นของรุ่นอื่นนะครับเพราะว่าก้านมันน่าจะไม่ใช่ของก้านมันนะครับ นี่ครับมีชิมด้วย นะครับ ก็จะตึงๆฝืดๆนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านะครับ มันแข็งมันผ่ายากนะครับ ถึงผ่าไปมันก็จะเบี้ยวนะครับมันจะหด ทำให้มันจะยิ่งตึงเข้าไปใหญ่เลยนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ผ่านะครับ ก็สลัก ลูกค้านะครับ มีน้ำมันมานะครับก็คือเป็นสลักแบบมีน้ำมันนะครับก็คือเป็นสลักแบบนี้ครับน้ำมันเข้าได้ เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ มีรูน้ำมันเลี้ยงเข้าได้นะครับผมก็ยืดข้อเหวี่ยงให้อย่างเดียวนะครับตัวนี้ ยืดให้แล้วก็ อัดสลักให้นะครับเป็นสลักแบบมีน้ำมันเลี้ยงนะครับ เป็นเหมือนก้านเดิมเวฟเลยนะครับอันนี้ครับมีรูน้ำมันออกมาข้างก้านด้วยเห็นไหมครับ ก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับตั้งศูนย์เตรียมพร้อมส่งแล้วนะครับ อ้าวลืมเข้าเกียร์ครับขออภัย เดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อนครับเครื่องกลึงก็มีเกียร์นะครับมีเกียร์ว่าง มีเกียร์หนึ่งสองสามสี่เหมือนกันเลยเหมือนรถเลยนะครับปรับระดับความเร็วได้นะครับ ก็อันนี้ จะใช้เกียร์นะครับ เกียร์ในระดับ ที่แบบว่า พอดีกับมันนะครับ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูศูนย์กันนะครับ อันนี้ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองย้ายที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนย้ายก่อนอ่าเลื่อนก่อน บางที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมันก็ไม่นิ่งนะครับต้องเลื่อนหาหลายๆที่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนออกมานะครับ บางทีมันมีสะเก็ดรอยเชื่อมอยู่นะครับ หรือว่ารอยบี้รอย บุบนิดๆหน่อยๆจากการจับขึ้นแบบยืดข้อเหวี่ยงนะครับ ผมจะลองเลื่อนออกมานะครับนี่ครับ ปึ๊บ อ่ามาลองตรงนี้นะครับ ใกล้ๆริมจานไฟดูนะครับ ก็ ถือว่านิ่งนะครับใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนด้านขวาอีกนะครับ จับด้านซ้ายแล้วก็เอาด้านขวาใส่นะครับ ตั้งศูนย์ดูนะครับ ของผมเป็นหัวจับที่แบบว่าสามจับนะครับมันจะเที่ยงมากเลยนะครับหัวของผมครับโมดิฟายมาเรียบร้อยแล้วครับหัวจับ อ่าเดี๋ยวผมจะยันเลยนะครับ ยันศูนย์ก่อน แล้วก็เปิดดูครับ อันนี้ผมใช้จียันอยู่นะครับด้านขวานะครับเพราะว่าเวลาเปิดมันจะสั่นสั่นมากเลยนะครับเพราะว่าด้านขวาแขนมันยาวกว่า นะครับยาวกว่าด้านซ้ายนะครับ ข้อเหวี่ยงก็นิ่งนะครับไม่สะท้านแล้วผมจะเอาที่ยันออกนะครับทีนี้จะได้รู้ว่าข้อเหวี่ยงเนี่ยตรงไม่ตรงครับจะเอาที่ยันศูนย์ออกนะครับ นี่ครับเอาออกแล้วนะครับ ถ้าเราตั้งศูนย์ดีมันก็นิ่งนะครับ แต่ถ้าเราตั้งศูนย์ ไม่นิ่งนะครับให้เอาจียันอ่ะมันจะตรงเวลาเอา จียันตรงนี้ออกอ่ะมันก็จะส่ายสะบัดนะครับ ก็นี้ถือว่านิ่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปหมุนดูนะครับด้านล่าง แบบมีประคองสองฝั่งกันดูบ้างนะครับ ว่าจะนิ่งแค่ไหนนะครับนี่ครับ ตัวตั้งศูนย์ของผมนะครับ ค่อนข้างจะสนิมกินนะครับเพราะว่าอยู่กับ แสงแดดไอน้ำแล้วก็ธรรมชาตินะครับอันนี้นะครับ นี่ครับแบบมีประคองนะครับหมุนบนเฟืองด้วยนะครับเดี๋ยวเอาเฟืองออก หมุนบนข้อเหวี่ยงครับนี่ครับ นิ่งมากเลยครับแล้วก็ด้านขวานะครับด้านคลัตช์ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับส่งก้านมาให้ยืดแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราตั้งศูนย์ให้แล้วก็หรือว่าจะ ให้ที่ร้านหาก้านให้ก็ได้นะครับถ้าหาได้ก็หานะครับแต่ละก้านแบบนี้ครับที่ร้านไม่มีนะครับส่วนมากลูกค้าหากันมาเองนะครับเพราะว่าขนาดความยาว นะครับส่วนมากจะ ไม่เท่าของเดิมนะครับแล้วก็สลักล่างเนี่ยสิบแปดมิลนะครับ สลักล่างสิบแปดมิล ของเดิมมันยี่สิบห้ามิลนะครับเวฟตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นก้านของอะไรนะครับก็ดูรหัสกันเอาแล้วกันครับ เอามาใส่ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ได้นะครับนี่ครับยืดห้า น่าจะหมกปะเก็นด้วยนะครับตัวนี้ ก็เสร็จพร้อมส่งแล้วครับข้อเหวี่ยงซิ่งนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรี